7 ความเชื่อเกี่ยวกับเทพธอร์เทพเจ้าสายฟ้าแห่งนอร์สอันดับที่ 7 ธอร์เป็นเทพแห่งสายฟ้า เขาคือเทพแห่งพลังธรรมชาติผู้ควบคุมพายุ ฟ้าผ่า และฟ้าร้อง ทุกครั้งที่เกิดพายุ คนโบราณเชื่อว่าธอร์กำลังขี่รถศึกผ่านท้องฟ้า อันดับที่ 6 ธอร์มีรถศึกเทียมแพะ2ตัว ชื่อทันกริสเนีย และทันโยสเตอร์ ที่เขาสามารถกินได้เวลาหิว แล้วเสกให้ฟื้นคืนชีพในวันถัดไป อันดับที่ 5 ฆ่ายักษ์มาแล้วนับไม่ถ้วน ธอร์เป็นเทพนักรบผู้ไร้ความกลัว ยักษ์หลายตนสยบให้กับพลังของค้อนมโยเนียของเขา อันดับที่ 4 มโยเนียไม่ได้มีไว้แค่รบ นอกจากใช้ต่อสู้ ค้อนยังใช้ประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ เช่นพรมน้ำมนต์ให้เด็กเกิดใหม่ หรือใช้ในพิธีแต่งงาน อันดับที่ 3 ธอร์คือผู้ปกป้องมนุษย์ เขาไม่ได้อยู่บนหอคอยสูง แต่เป็นเทพที่ใกล้ชิดกับชาวมนุษย์มากที่สุด ปกป้องพวกเขาจากเหล่ายักษ์ร้าย อันดับที่ 2 ขี้โมโห แต่มีอารมณ์ขัน ในตำนานหนึ่ง ธอร์ต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อแย่งค้อนที่ถูกขโมยคืนมา ถึงจะโกรธง่าย แต่ก็ยอมเล่นบทตลกเพื่อภารกิจ และอันดับที่ 1 ธอร์จะต่อสู้จนตายที่แร็กนาร็อก ในสงครามวันสิ้นโลกแร็กนาร็อก ธอร์จะสังหารงูยักษ์ยอมุงกันเดอร์ แต่เขาก็จะตายหลังจากเดินได้เพียงก้าวก้าวเพราะพิษของมัน และนี่คือ